จ้าเอ จ้าพ่อคุณพ่อเชิญตรงนู้นเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ เชิญตรงนู้นเลยค่ะ ตรงนู้นเลย ขึ้นในเบื้องพ่อโจก่อน
สี่สิบเอ็ดปีของการต่อสู้ หมอลำเพลินคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง พอสงกรานต์ และสุภาพ
มือนี่สิท้ายกระโปรงอุ๋งอิง
ครอบครัวของผมได้สร้างไว้
สีท้ายกระโปรงอุ๋งอิงมือนี่ ท้ายกระโปรงมือนี่ จ้า
อ๋อมันกลมแต่ว่าคันเขาจับมันก็สิพับ
แม่นค่ะมันเป็น โครงอ่อนๆ ถอดเลย ถอดเลย
กระแสวง กำลังไปใน
เป็นจังได
ปิดไฟนี่บ่ล่ะปิดไฟนี่
ทิศทางที่ดี
จะใส่จะใส่อันนี้เห็นปะเดี๋ยวพี่ไปซ้อมให้
แทนไหม
บ่คิดว่า
อันอื่น เดี๋ยวหนูถือให้
ความสุข สิอยู่นำเราได้บ่โดน
ได้ได้ ครูคะมันบาดคอ อันนี้มันบาดคอ เดี๋ยวเราเอาอันอื่นก็ได้เดี๋ยวหนูไปหยิบ ให้ ได้แล
สำบายดี้บ่น้อ
ว ค่ะพ่อ ค่ะ
เจ้าสิรู้บ่
เดี๋ยวหนูทำงานนะคะคุณพ่อค่ะขอโทษนะคะ
ว่าลูกคนนี้
คุณพ่อคะตังหล่นค่ะ
คิดฮอดพ่อแรงแรง
แล้วมันก็เฮียเราพูดเก่าเหรอ
ผมมาฮอดเส้นชัยแล้วครับ
เอา
มีเนื้อมีหนัง
ตาม คนพี่เลี้ยงเนี่ย เอา
ไทยต้องเซฟนะ
ว่า พ่อคือฮีโร่ของผม
พ่อพี่หมอนฝากหน่อยค่ะ
ได้ครับ
หวังว่า
มันต้องรัดอีกไหมมัน
พ่อคงเห็นความสำเร็จของลูกนักสู้
รัดแล้วมันก็โยดลงไหมจอยบอก จอยลงบอก
ลูกชายคนนี้
ห้ากิโลได้ป่ะชุดเหนียว
คือ ดี เอ็น เอ ของพ่อ
เนาะเนาะ
พ่อครับ
ซุ้มเหล็กดิ
ซุ่มเป็นโครงไอ
ผมคิดฮอดพ่อครับ
ทง
เอ็นค่ะ
เอ็นเหรอ
ส่งกำลังใจให้สำหรับลูกๆทุกๆคน ที่ สำเร็จแล้วพอบริยุนำเช่นผมคือกันครับ ลูกชายคนนี้ คือ ดี เอ็น เอ ของพ่อครับ สายเลือดนักสู้ผู้บ่ยอมแพ้แม้ต้นทุนต่ำแต่เศร้าก็บ่ทำทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู้แดดสู้ฝน เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่
สวยไหมพี่แบงค์
พอเพียง ได้ ล
เอู
กอยู่ดี
อ
ในทุกก้าวย่าง พอขีดเส้นทางให้ลูกบ่มีคำว่าครู ลบลุกคุกคานานป
โตโลโลโลโตโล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 
จนหอดฝั่งฝันหลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ย้อนบ่มีพ่อร่วมดีใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนพอจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบอกลูก ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ที่โลที่ลูกหา
เอามีการพ่นแลกเกอร์อีกต่างหากอ่ะ
เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ยามใดพ่อ ดี เอ็น เอ พ่อสู่องค์กร ยามใดคือหอด สายเลือดนักสู้
ไปแล้ววันเนี้ย
ก็ยังสุดขีดล่อเลี้ยงทุกลมหายใจ
เบ้ย
ไปไปเลี้ยวไปตั้งใจไว้ส้นบุรีไป
ที่แรกที่แรกควรจะตัดมันเด็ดขาดเนี่ยมันจืดแล้วมันเด็ดจืดแล้ว
เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดีเอ็นเอ
ตอนนี้เป็นหน้าที่ของต้นฉบับไปแล้วบ่
จากพ่อ ส่งต่อ มาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้าง
นอกจากปลาปลาเลยปลาหำ
ลูกเป็นคนสู่ จนพอจุดมา แอบร้องไห้ มาถึงเส้นชัยเราพ่อบอกลูก ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ที่โลที่ลูกหา
ฝากพี่น้องครับ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้กับภาพยนตร์คายอ้อนะครับ
เป็นแพทย์เป็นหมอเป็นครู
ลบอีกแค่ สองเดือนก็กว่านี่ไหม
มาหอดมือ
ป้าคือไหวเนี่ย
สิ่งที่ลูกเฮ็ด
กลางเดือนเมษาแล้ว
พ่อคงรับรู้
ผู้เดินทางได้ไหวบ่ ผู้ไปเหตุงานได้ไหวบ่
สายเลือดนักสู้
เกิดกับมืออื่นแล้วแม่กลัวยี่โมมือดิ
ต้องพ่อต้องอยู่ใน ดีเอ็นเอ คือหอดพ่อดี
เบิ่งระบบเพลง
คือหอดทุกลมหายใจ
เบิ่งแล้ว จบไปสิ
ที่พ่อวางไว้
เอา
ลูกชายเฮ็ดใด
คนละคลิปแค่คลิปแล้วสิ ไม่บ่ดังกับจบนี่แหละ
เหลือเกิ
เอาว่ะ
น ลูกชายคนนี้เฮ็ดได้ละพ่อ
มา โอ้
มาหอดเส้นชัยเราพอบ่ได้มีลำ
ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจสำหรับลูกๆทุกคนนะครับที่มีชีวิตในค่ายผมครับ คิดฮอดพ่อผู้ก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรแพงครับ เขาคิดว่าสาวน้อยเพชรแพงครับ สิมาฮอดมือนี้ครับสี่สิบสองปีเต็มๆนะครับตอนนี้คุ้มค่าอีก
สถานที่มันได้อากาศเป็นใจ
ว่าสิมาฮอดมือนี้ครับต้องขอบคุณ
คนเยอะ
บ่ฮ้อนเนาะ
แฟนๆ
พบ
เห
นะครับ
ทุกอย่างเลยวันนี้
รอ
ที่เคียงข้างซอยกันครับผม
เป็นวันนี้ เออ
ไม่ร้อนเหรอ
แล้วก็เราไปฝึกจิตใจตอนไปบ้านผีสิง
เรื่องของ
ทำไมสีร้อนจัง
ผมครับในสุภาพครับ
โอ้ย
ลูกชายคนนี้คือดี
มันไหล ป้าป้าป้าเสร็จเข้าไปในห้องย่างเดี๋ยวน่ะหลับตาห้องเนาะ
ครับ เป็นจังใด
คนบางหลายวะ
บ้านลูกเขาได้เข้าไปเบิ่ง
ลูกชายของเจ้าเก่งบ่
เบิ่งแน่พี่หมอน
ดี
เออเดี๋ยวลงมาค่อยเบิ่ง
จากพ่อ
เอาหัวหัว
ส่งต่อ
อู้เป็นตายานดี
มาให้ลูกชา
ญาติยังสั่นหลับตาไหม
ย
บ่เห็นหยังบ่เห็นหน้าในเสื้อ
พอเป็นคนสร้าง ลูก
อยู่สิไหม
พ่อนนท์เห็นอะไรไหมคะ
ไม่เห็นหลับตาวิ่งเหมือนกัน
แอบร้องไห้
เฉลยแล้วเสียนนท์ก็
มาถึงเส้น
อันเสียงนั่งล้านนั่นคือพ่อย่างต่ำเพิ่นบอกค่ะ
บอกเพิ่นเพิ่นโยนใส่ให้มันแบบเป็น บรรยากาศหนักกว่าเอาเหล็กโยนใส่ใส่กันซื้อนะ
อ๋อ โอ้ยจานน่ะที่ว่าเขาไปเขาเพื่อแรกน่ะ
ครับพี่น้องความสุขพี่น้องกันม้วนครับพี่น้องทุกคนทุกคน
อันนั้นอยู่ข้างคนน้นเลยเนาะ
ถ้า
ใจ
ถ้ามาเปิดแฟลชกับไปนี่เรียบร้อย
พ่อกันโดนครับคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ
ครูเอกไปบ้านผีสิงไหม
เบิ้งอีหวานนี่น่ะ
เออผู้ใดติดตามทางโซเชียล
หนูไปมาแล้ว น่ากลัวมาก
พ่อเบิ่งอยู่ซุมือพ่ออยู่ซุมือพ่อนะบ่ได้เบิ่งบ้างบ่หลับ
ว่าไม่เห็นอะไร มืดเลย
เฮ้ยบ่ได้ไหน
เข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้วมืดเลยเข้าไปข้างในมืดเลยเพราะว่าหลับตา
พอยังเงาโอ้ยมากก็ถือว่า
ไปไปขึ้นธรรมาสต่อ
เราเมื่อยหลายเออมีแต่ว่าเห็นแล้วมันห่างจะบังไฟ